โอเคทุกคน สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอบอกด้วยก่อนว่าหายไปประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ย เป็นเพราะว่าไม่ได้มีอะไรหรอกนะ พอดีกับคือพี่เดียก็ไม่ได้เรียนเยอะด้วยแบบก็เรียนเหมือนกันแต่ไม่ได้เรียนหนักเท่าน้องอ่ะน้องพอดีน้องการบ้านเยอะเฉยๆก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปกับน้องเลย เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะมีแบบทำคลิปคนเดียวบ้างนะ น้องอาจจะไม่ได้มาด้วยเพราะว่าน้องเขาการบ้านเยอะไงบางทีอ่ะและนี่คือเราจะมาชีวิตรอดบนของที่ ใช้แต่ไม้กัน และโอปอคะสุ่มเปิดห้ามเปิดเอง
อ่ะ
เตรียมขนสัตว์
ก็สวัสดีด้วยนะคะ ลาวันนี้โอปอมาอยู่กับพี่เดีย
อ่ะ
วันดี
อย่าเพิ่งนะโอปออย่าเพิ่งเปิด
วันเดีย
อย่าเพิ่งเปิด
อะไร
รีเสียงด้วย
ก็ได้
รีเสียง รีใช่ไหมเนี้ย โอเคทุกคน AFK แป๊บนึง อ่ะเราต้องสลับของกันก่อนก่อนอื่นเลย นี่เราเตรียมมาให้แล้ว คือแบบ เราจะไม่แกล้งเหมือน aungpao นะเพราะว่า aungpao เขาแกล้งเลยตอนนั้นนะเขาเสกแต่ทอช
มาไม้อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะไม่มีอะไรหรอกอ่ะอย่าเพิ่งเปิด
เอ้ยก็ยังไม่เปิดนะกำลังเหยียบเล่นอยู่
สลับของแล้วตอนนี้ เดี๋ยวโอปอก็ต้องเลือกให้พี่ด้วยเหมือนกันเพราะว่า พี่เลือกเองไม่ได้ไง
หนูไม่อยากเลิกเอง
ถ้าพี่เลือกเองเดี๋ยว ปอรีเสียง
กระ
กดผิดปะเนี่ย
ให้กด
อ๋อโอเคทุกคนเรารีเสียงให้น้องเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้หัวเผลอเปิดเสียงแล้วก็
ไม่รู้ว่าเสียงเครื่องโอปอจะเข้าหรือเปล่า
แล้วตอน
ใส่เพลินไปเลยเดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะทุกคนอ่ะเสร็จแล้วมา
อูวี
โอปอ เตรียมขนสัตว์สีชมพูมา
อะไร
เตรียมขนสัตว์สีชมพูมาแล้วมาแปะตรงกล่องที่ตัวเองจะเลือก
อ่ะ
แปะตรงนี้นะแตะตรงด้านบนนะโอปอ
อะไรนะ
เตรียมขนสัตว์สีชมพูมา
ขนสัตว์สีชมพู
เราต้องเอาขนสัตว์ตามสีที่แบบแต่ละคนเลือกเพราะว่าเราจะได้แบบจำได้ไงเดี๋ยวเอาสีเหลืองสีส้มสีแดงตามสีแบบ
ขนสัตว์สีชมพู ขนสัตว์สีชมพูอยู่ไหน ก็อยู่ไหน ไปหาในนี่เขาแล้วกัน
หาในไหนอะ
หาในเยอะๆที่มีกระจกอะไรอะไรทั้งนั้นอะ
โอเคเร็วๆเอามานี่มา
ก็หาไม่เจออะ
เดี๋ยวหา โอ้โหไปหาทุกคนโอปอเขาหาในหน้านี้ทุกคน
เราไปหาเองก็ได้
อยู่ในโหมดW โอ้โหโอปอเอามานี่เดี๋ยวหาเองขอ AFK แป๊บนึง
หาได้แล้ว
หาได้ละ ทุกคนขอโทษที
ไม่เจอเหรอ
AFK บ่อยมากโอปอเขาไอเนี่ยเขาหาของไม่เจอ
อุ้ยเอ้ย
มา แปะแปะ อย่าเก็บอย่าเก็บโอปอ
มาเก็บก็ได้
โยนทิ้งให้หมด
โยนทิ้งแล้ว
โยนทิ้งให้หมดเลย
ก็ไม่โยนทิ้งแล้วไง
ก็ไม่โยนทิ้ง
เก็บไว้แล้วไงไม่ขอโทษ
หมายถึงว่าโยนของที่หนูเก็บไปเมื่อกี้ทิ้ง
ไม่ได้ หนูเผื่อเราทิ้ง
ช่างมันเราชีวิตด้านบนโอปอ ลบของที่เอาโยนเอามานี่ ทุกคนโอปอเขา ไม่รู้ว่าของที่เขาเก็บไปอ่ะมันอยู่ตรงไหนไง เอา
ไม่มี
โอเคโยนทิ้งแล้วจริงๆนั่นแหละมาโอปอเอาขนสัตว์มาปักตรงนี้ให้เลือกก่อนเลย
พวกโจร มาปักตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ที่หนูอยากเลือกแต่ห้ามเปิดกล่องนะ
ตรงนี้กัน คืออะไรโอ้
เออใช่อย่างนั้นแหละ อันไหนต่อ ขุดทำไม
ก็ได้
อย่าเปิดอย่ามึงเปิด
ก็ได้
โอ้ย
ดูแล้วนะ
ดอก เออ
ตรงนี้แล้วกัน
แล้วไหนต่อ
ตรงนี้แล้วกัน
อันไหนต่อ
ตรงนี้แล้วกันโอ๊ยเผื่อเปิด
เปิดแล้ววางเลย อันไหนต่ออันสุดท้าย5อัน
อันนี้แล้วกัน
โอเคต่อไปใจพี่เอาอันไหนบ้าง
พี่เดียก็เลือกเองสิ
เอาพี่เลือกเองไม่ได้พี่จำไว้หมดแล้วให้หนูเลือกให้พี่หน่อย
อันนี้
อันไหน
อันนี้แต่หนูชี้ให้อันนี้
อันนี้โอเคอันไหนต่อ
จาก อันนี้อัน โอ๊ย
เอา
กระโดด
ปอ เอ้ย
นะก็มันมือหนูมันชอบขูดอ่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนอันนี้ใช่ไหม โอเค อันไหนต่อ
อันนี้
อันนี้โอเค อันไหนต่ออันที่สี่อันที่สี่ เร็วๆปอ
นี่
เร็วๆอันนี้อันไหนต่อ
กับ
อันไหน อันไหน
พี่เดียวออกไหมข้างใน
อันนี้เหรอโอเคครบแล้วมา5ชิ้นเปิดกล่องที่สีที่ตัวเองวางไอ้นี่ไว้เลย
โอเค
อ่ะพี่ก็จะเปิดกล่องตามนี้
โอ๊ย
โอ้ได้สแลบมีประโยชน์อยู่บันได
หนูมีกล่องไว้
โอเคมา สีที่ตัวเองเลือกนะปอ
นี่หนู
อยากได้บล็อกบ้างอะมีบล็อกบ้างไหมอะโอเคทุกคนเราเสิร์ฟมา4กล่องไม่ได้บล็อกเลยสักกล่อง อ้ายเบื่อไม่ได้บล็อกสักกล่องเลย
เย้
ไม่เป็นไรสร้างบ้านด้วย
หนูได้โชคดีมากเลยอ่ะ
ได้บล็อกเหรอ
ไม่ได้ หนูได้บล็อกกับได้ที่เปิด หาคนได้อ่ะ
อ๋อน้องก็ได้ที่ขุด โอเค เปิดตามกล่องที่หนูไอ้นี่ไว้นะ
ไม่หนูไม่ได้ที่ขุด
เอาแล้วได้อะไรอ่ะพี่เอาที่ขุดมาให้หนูนะ เก็บไปสิครับปะ มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ไหน โอ้
เออไม่เป็นไรเรามีประสบการณ์กับการสุ่มได้อะไรที่มันไม่ใช่บล็อกมาแล้ว
หนูหมดแล้ว
สร้างบ้านแบบนี้เราสร้างบ้านได้
หนูหมดแล้วด้วย
หนูมีของกี่อย่าง โอเคครบ5อย่างแล้วขึ้นมาข้างบนเลยมา
โอเค
นี่แหละเกาะที่เราจะเอาชีวิตรอดกันอยู่สูงหน่อย
พี่เดีย
ที่จริงมันก็สูงเท่าเดิมนั่นแหละ
พี่เดียครบเหมือนหนูเลยหนูก็ครบเหมือนพี่เดียด้วยเหมือนกัน
เออก็รอให้เตียงคนละ5ไง เตียงลืมเตียงเลยเห็นที่สูงก็ต้องนึกถึงเตียงไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจุดเกิดจะบั๊กหรือเปล่า อ่ะช่างมัน อ่ะโอปออ่ะเตียงหนูเตียงพี่ อย่าลืม save ด้วยล่ะ เอาสีส้มไปสีของไม้ ไม้ปกติเขาใช้สีแทนเป็นสีส้มแทน
เอาตรงนี้แล้วกัน
ตรงไหนอะ โอเค มาเริ่มเลย save เตียงด้วยนะ พี่ว่าพี่ไป save เตียงตรงนู้นดีกว่า เอามุมนี้ดีกว่ามา เราเคยเอาชีวิตรอดในของที่มีแต่ไม้ไปแล้วนะตอนนั้นอะที่เราเล่นแข่งกันมีไม้มีหินแล้วก็มีเหล็ก
อันนั้นพี่เปาใช่ไหม
เอออันนั้นพี่เปาเขาไม่รู้ว่าอารมณ์เขาเป็นอะไรอะ แต่ตอนเดี๋ยวเราจะทำกับ aungpao ด้วยแล้วกันแต่ยังไม่ตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้ aungpao เขายังไม่กลับบ้านอะเรียกง่ายคือยังไม่กลับมา
เพราะว่าพี่เปาเขาไปทำ
เขาไปธุระอยู่ ไปธุระแค่นี้แหละ ก็รู้อยู่ว่าเขาแอบดูคลิปเราอยู่คือแอบติดตามไม่ดิเหมือนแอบไอ้นี่เราอยู่อ่ะเออ คือแบบถ้าเราพูดอะไรไม่ดีไม่ดีแล้วเขารู้ขึ้นมาคือ คนที่ซวยคือพี่คนเดียวเลยโอปอไม่ใช่คนอื่นเลย ปอระวังไม้หมดนะเออแต่ไม่เป็นไรบล็อกเยอะอยู่แล้วนี่ เออ ใช้รั้วสร้างบ้านมันก็ไม่ได้แย่นะ อย่างน้อยมันก็กันพวกถึงมันจะกันพวกแมลงไม่ได้ อันนี้ตลกตลกนะทุกคน
แมลงใน Minecraft ไม่มีหรอก
เออ แต่มันอาจจะกันในนี่ได้นะ
กันอะไรอ่ะ
แต่ในชีวิตจริงมันกันมันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยสร้างรั้วไว้อย่างเงี้ย
พี่เดียรู้ไหมว่าหนูโชคดีคือที่ไหน หนูได้ประตูแล้ว
ประตูโอ้โหเออเป็นความฝันของโอปอเลยที่แบบอยากได้ประตูมาสร้างบ้านตั้งนานแล้วปกติเอาชีวิตรอดอย่างอื่นไม่มีประตูไง อันนี้เพิ่งจะเป็นอันนี้อันแรก
ที่มีประตูหนูชอบประตูมามากเลยอ่ะ เพราะว่าหนูอยากให้ประตูมาปิด มาอะไร อะไร
สร้างเป็นยานพาหนะหน้าบ้าน
พี่เดียรู้ไหม
อะไร
ว่าหนูรวยแค่ไหนหนูมีบล็อก2 อัน พี่เดียมีบล็อก
มีโนใช่น้องมีบล็อก2ชนิดเลยตอนนี้ ซึ่งก็แบบโชคดีมาก ไม่รู้ว่าโอปอ อ่ะอันนี้ช่วงจะปีใหม่แล้วไงโอปอเขาอาจจะแบบอาจจะไปทำบุญก็ได้หมายถึงว่าทำบุญในเกมนะ อาจจะแบบ
ม้าเป็น
แบ่งของให้เพื่อนไงก็เลยแบบโชคดีอย่างเงี้ย เออก็เป็นไปได้นะ โอปอค่ะ
อะไร
FK หรอน้อง FK
ไม่เคฟเค
โอ๊ยทำไมมันชอบกดย่อ
ให้อยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆก็แปลว่า
พี่เดนหนูเอฟเค
เนี่ยประตู2ชั้นเลยของพี่
พี่เดนหนูเอฟเค
อ่ะต่อ
โอเค
นี่ไงโอปอเนี่ยประตู2ชั้นของพี่เป็นไง ปิดชั้นแรกถึงจะปิดชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งก็ไปไม่ได้อยู่ดีเนี่ย กดย่อไม่ได้ หนูต้องเปิดประตู2ครั้งเนี่ยถ้าหนูจะมาบ้านพี่เออ เดี๋ยวขับรถหน่อยดีกว่า ขับรถ
ขับรถอะไร
บลื่นบลื่นพี่บลื่นบลื่นอยู่ปะอยากได้ไหมแลกกันไหมแลกของแลกอะไรบางอย่าง
อ่ะ พี่เดียวนั่นมันเรือ
เออ โอ้ยลายตาทุกคนสีมาให้ดูลายตาไหม เดี๋ยวถ้าบ้องจ้องไปอย่างนี้นานๆคือตาลายนะเนี่ย โอ้ยลายตาไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวผู้ชมเขาจะลายตา อันนี้คือเราจะไม่ทำสวนหน้าบ้านแล้วนะคือเราเบื่อแล้วเราจะตกแต่งเป็นหน้าบ้านแทน เพราะว่ามันไม่มีอะไรพอแบบที่มัน เป็นสวนเลยไง
Oh no, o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 h no.
โอปอเขาร้องเพลงไม่รู้ว่า ช่วงนี้พี่เปาเขาไม่ได้ร้องเพลงนะโอปอแล้วหนูไปเอานิสัยมาจากใครเนี่ย
ไม่ใส่มาจากที่เดียวที่เดียว
พี่ไม่เคยร้องเพลงในคลิปตัวเองนะ นอกจากมันจะเป็นบทกลอนหรือบทสวด หรือว่าพี่จะมานั่งบ่นก็เถอะ โอปอหาบ้านหนูไม่มีไฟเลยท็อตก็เตรียมไม่ได้ด้วยถึงมันจะเป็นไม้แต่มันก็มีส่วนผสมของไฟอยู่ อันนี้ที่เราเตรียมมาทั้งหมดคือไม้ล้วนหมดเลยนะที่เราเตรียมให้กันทั้งหมดเนี่ย ยกเว้นเตียงเพราะว่าถ้าไม่มีเตียงแล้วเราจะเอาชีวิตรอดกันยังไงอะ โอปอหาหนูทำโต๊ะคราฟก็ได้นะหนูมีโต๊ะคราฟอยู่อะ เนี่ยไม้ประมาณนี้ทำโต๊ะคราฟได้เลยนะ
เดี๋ยวไม้หนูหมด
เอาไม้หมดทำไมโต๊ะคราฟใช้แค่4 อันเอง พี่ก็ไปต้องไปตกแต่งหลังคาต่อ
ก็ใช่ไง
ของมีแค่นี้แล้วว่าที่เหลือหมดแล้วอะ อ้าว อ๋อเรือลืมไป เอาบันได
พี่เดียสร้างชั้นสองได้แล้วเฮ้ยจะมีบันได
โอเค ทางลับทุกคน เดี๋ยวเราจะ น้องก็ไม่ยินหรอก ไม่ได้ยินใช่ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวถ้าพูดเสียงดังๆเดี๋ยวเอ้ยตก จะกดย่อเพราะเวลาอยากจะกดย่อมันก็ไม่กดย่อให้ตามใจเราอะเนาะ พอตอนไหนที่เราแบบอยากจะเดินหน้าหรือถอยหลังมันก็กดย่ออะ เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน ต้องกดย่อ ไม่กดไม่ได้แล้ว โอเค
ชื่ออะไรเดี๋ยว ไหนยังไม่พูดเลยอะ
พี่เดียกำลังใช้สมาธิในการสร้างบ้านอยู่ปะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าพี่พูดอ้าวตกตึกอีกแล้ว
พี่เดียกดย่อแล้วดิ
ยังไง ถึงน้องจะไม่รู้ว่าดีว่าเราอยู่ตรงไหนแต่เราก็ตกตึกโดยที่น้องรู้ได้
ตกตึกอ่านว่าพี่เดียตกตึก
เราจะทำโต๊ะคราฟทุกคน เราจะทำโต๊ะคราฟ ที่จริงเหตุผลที่ต้องใช้ไม้คือจะทำโต๊ะคราฟนั่นแหละ ใช้ไม่ได้เขาไม่รักษาของเองอะ
เดี๋ยว
เขาไม่รักษาของเอง
พูดอะไรเนี่ย ได้ยินนะ
ได้ยินเหรอเอาพี่เจ้าโต๊ะคราฟมองตรงนี้แล้วกันเอ้ยอย่างนี้ได้ท่านก็เปิดแค่ประตูนี้ประตูเดียวก็พอ ไต่ขึ้นไปได้ไหมไม่ได้อยู่ดีเอ้ยได้ ได้เหรอ
เรียนห้องหนูเล็กมากเลยอะ
น่าจะอัปเดต
หนูรู้สึกว่าห้องตัวเองเล็กมาก
ทำกล่องดีไหม ไม่เอาอ่ะกลัวกล่องไม่พอทำสติ๊กดีไหม ทำสติ๊กดีกว่าทำอาวุธ ทำที่ทำขวาน โอปอขารู้ไหมว่าพี่ไปเอามาจากไหน
อะไร
รู้ไหมว่าพี่ไปเอาขวานนี้มาจากไหน
ขวานไหน
นี่ไง
ไหนขอดูหน่อย
พี่ใช้โต๊ะคราฟ นี่ เอาหายไปไหนละเอาอยู่ที่บ้าน พี่ใช้โต๊ะคราฟในการคราฟขวานโอปอ ซึ่งหนูก็สามารถทำได้เช่นกัน
เดี๋ยว หนูบอกหนูหมดหนูไม่อยากทำ
ไม่อยากทำเหรอ เออช่างมัน ถ้าหนูไม่มีอะไรเล่นเพิ่มเติมก็มาหาพี่ที่บ้านได้นะ
พี่เดียหนูรู้สึกว่าบ้านตัวเองมันสกปรกมาก
สกปรกเหรอ เออบ้านหนูค่อนข้างรกอยู่นะ ไม่มันเป็นในนี่ไงมันเป็นแบบเอฟเฟกต์ฝุ่นอะอย่างเงี้ย อ่ะหนูก็สร้างสวนหน้าบ้านไปของหนูไป เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะ
พี่เดียกลับไปบ้านนี่เดียเหรอ ได้ยินไหมพี่เดียใช่พี่เดียพูดว่าแกล้งน้อง
อ่ะไปดู แกล้งอะไร มันไม่มีอะไรให้แกล้งซะหน่อยปอ อาวุธพี่ก็ไม่มีนอกจากขวาน เพียงแต่ว่าขวานมันจะใช้ตีคนได้อะ ทุกคนเราต้องลง
โอ๊ยอะไรปิดประตูเนี่ยใครปิดประตูเนี่ย
มันเป็นระบบ
ขึ้นเรือหน่อยดีกว่า
ในบ้านพี่ปอเป็นระบบบ้านพี่ คือปิดประตูอัตโนมัติ
ขึ้นเรือหน่อยดีกว่า
ขึ้นเรือขึ้นไม่ทำอะไรอะเรือเอ้ยตกตึก ทำไมบันไดมันชอบดันเราอะทุกคน บันไดใน Minecraft สามารถดันคนได้เหรอ
ถามว่านั่น
ตลกมากโอปอท่าพาย เออสะบัดตีหน้าพี่ไปทีนึงละ
พี่เดียเรากดสองอันอ่ะมันน่าเป็นกันเร็วมากเลยอ่ะ
เออใช่มันจะเป็นการ boost speed แล้วมันก็เดินตรง โอ้โหโอปอ lag แล้ว เครื่องพี่เริ่ม lag แล้วตอนนี้เดินก็ไม่ไปเดินไม่ติดละ
หนูก็หลับอยู่
เออ เครื่องหนูที่จริงน้องเขาเล่นบน iPad นะ น้องก็เลยแบบ
เฮ้ยไม่ผีแล้วในมันกระเด็นไปตรงนั้น
เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เราลอยได้
ไหน ได้แล้วเนี่ย
หายเจอดิ หลบอยู่ หลบอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
ในเรือมันตามหนูด้วย
มันไม่ได้ตามหนูนะ เฮ้ยปลากลัวบันไดได้นะเนี่ย เอาโอ้โห
พี่เดียอยู่ไหนหนูรู้สึกหลอนอะ
อุ้ยนิดนึงคือตกเลย เออ ไม่มีพี่ได้อยู่ใกล้ๆก็เลยรู้สึกหลอนใช่ไหม
พี่เดียอยู่ไหน
อุ้ยตกใจ ทุกคนเสียงมอเตอร์ไซค์ข้าง เสียงมอเตอร์ไซค์เฉย แบบอยู่ดีๆก็ดังบลึ้นเลย ตกใจ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะ อาจจะ
เอ้ยเดีย
เขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็นหนี
อย่าสร้างมันบ้านหนู
ทุกคนหนี
เดีย เราเอาบล็อกมาตี
รู้ได้ไง ตีโอ้ยเจ็บ หนีทุกคน
สร้างบ้านพี่เดียให้มันเละแล้ว
อย่าบ้านพี่โอ้โหเละเมื่อกี้หลังแล้วเนี่ย โอ้โหบ้านพี่เละเมื่อกี้หลังแล้วไม่น่าวางสแลบเลยบล็อกมันหรอก
แต่ก็ไม่มีบ้าน
อย่าบอกนะว่าหนูจะ ตี หนีทุกคน เอาไม่ขึ้นไม่ได้แล้วโอเค หนีเอาโอ้ยไปวางตี ทุกคนเราแอบก่อนแอบ
อยากจับแบบไม่สวยดีนะ
พี่อย่าเพิ่งตามมานะอย่าเพิ่งตามมานะ ขอแอบก่อน โอ้คืนอาวุธได้ไหมนะคืนเตียง อยากขุดบ้านนะจริง แต่
เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวรอดเหรอ
เออ เอาไงขุดเตียงทิ้งไม่เป็นไรเดี๋ยว save เตียงบ้านหนูก็ได้หนูขุดเตียงพี่ทิ้ง เจอบ่อยเลยนิสัยชอบขุดเตียงนี้เจอทั้ง aungpao ทั้งโอปอเลยทุกคน
พี่เดีย คิดว่า
ใครเล่นเอาชีวิตรอดและมีเพื่อนชอบแกล้งขุดเตียงนี่ก็บอกมาด้วยนะ
พี่เดียหนูมีเตียงสองเตียงแล้ว
แล้วก็หาวิธีแก้ไหมหน่อย
หนูตีเตียงสองเตียง
อันนี้คือไปหาวิธีมา อ่ะหนูขุดเตียงหนูตายหนูก็ไปเกิดด้านล่างเนอะโอปอ มาลุ้นกันว่าคลิปนี้เราจะมีการไปเกิดด้านล่างไหมเหมือนคลิปกันก่อนนู้นน่ะที่แบบมีการขุดเตียงแล้วไปเกิดที่แปลกๆกันก็มีอ่ะแล้วเราก็ต้องใช้แบบของที่เรา challenge มาเป็นฐานเป็นพื้นรองไว้ก่อนอ่ะ เราเพื่อเราจะได้ไม่แพ้ไง ตีอุ้ย
อะไร
particle attack particle ตีใช้วิธีนี้ พี่เปาสอนพี่มาวิธีนี้ก็คือกระโดดแล้วก็ตีอ่ะมันจะได้ damage แรงขึ้นไง แต่ไม่เอาพอเดี๋ยวน้องร้องไห้ ทุกคนเขาตามมาแล้วเฮ้ยร้องขอบ
หนู ไม่ตามหนูแค่ตามไปเฉยๆ
ตามไม่ได้ตามไม่ได้เดี๋ยวปอแน่จริงอ่ะพี่ต้องหาบล็อกไม้เพิ่มอ่ะพี่ไม่มีบล็อกไม้แล้วแต่พี่ยังมีไอ้นี่อยู่ไอ้นี่ก็ช่วยไม่ได้เยอะอ่ะ เฮ้ยเขาไม่ตามมาเขาไม่ตาม แอบ เขาอยู่ไหนแล้วทุกคน อ๋ออยู่ตรงนั้น เฮ้ยเขาขุดบ้านเราอ่ะเห็นแบบ เห็นเป็นรอยไม้อยู่อ่ะเห็นเป็นแบบปรึบๆขึ้นมาอยู่
ไร
อะไร ขึ้นมาดิ บล็อกเยอะนี่นี่
อะไร
โอเคทุกคนเขาไม่ตามเรามา
ต้องตามอยู่แล้วนี่
หลบตรงนี้พักเหนื่อยก่อน โอเคทุกคนเขายังไม่ตามมา มันหยุดเดินอ่ะ เฮ้ยหนี หนี โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้บอแกล้งพี่เหรอ เอ้ยหนีเฮ้ยทุกคนสลับสลับสลับเออสลับ
ใช่
อุ้ยโชคดีมีสลับ เราหาทางขึ้นไปดีไหมอะ คลิปจะจบเมื่อต่อเมื่อมีคนแพ้แล้วล่ะตอนนี้
พี่ขอดูหน้าจออีเลยนะ
วายไม่ตายหรอกพี่อยู่ตรงนี้วายมีสลับอยู่อุ้ย มีเตียง หาเตียงสำรองก่อน ต้องปากัวสลับไปแล้วมั้งเนี่ยเออ เดี๋ยวใช้แบบประหยัดประหยัดหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอย่ากดเลยไม่ไป เออ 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 อ่ะ โอเค โอปออยู่ไหนเนี่ย ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมโอปอโกงใช่ไหม
ไม่โก แค่หาบ้านต่อเฉย
เอา โอ้โหตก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  เอ๊ะโอปอให้โอปอไม่ได้อยู่บนไม้ทุกคนเราต้องใช้สลับ เอ้ยตีเออเอ้ยสลับยังไม่หมดโอเคเฮ้ยปอชอบแกล้งพี่เหรอทุกคนนี่ สลับตรงนั้นมีสลับตรงนั้นมีสลับ กล้าตีพี่เหรอปอ หนูกล้าตีพี่เหรออุ้ยตกครับขอบคุณโอปอ ครับอะไรดีนะ ทุกคนโอปอเขาแพ้แล้วโอปอเขาไม่ได้อยู่บนนี้นี่เขาแพ้ทุกคน
ไม่แพ้
ตี
ไอ้เตี้ย
ตีไอ้ ทุกคน
นี่ไอ้นี่ก็แพ้แล้ว
หนูก็แพ้แล้วเหมือนกันมา
ไอ้นี่ก็แพ้แล้วจ้ะ
อาตีกันให้ตายไปก่อนข้างหนึ่งเลยมาอะใครตีใครตายก่อนข้ออะ ขอใช้เอฟเฟกต์นะโอปอ นี่
พี่อย่าโกงสิ
จะตีโอ้โหทุกคนตียากมากตีน้องเนี่ย หลบเก่งเหลือเกินมาไว้ตี คนเขายอมแพ้เขาหนีเราไปแล้วไปทำอะไรอ่ะปอ
ไม่ทำอะไร
พี่ไม่ได้สร้างบ้านตรงนั้นนะ
ก็ตีหนูให้ได้ดิมาตีตูดหนูให้ได้สิ
พี่ไม่ตีตูนหนูหรอก ทุกคนเข้าไปแล้ว ความสามารถพิเศษของเจ้าของห้อง
ไม่ไปสักหน่อย
หนี อันไหนเฮ้ยโต๊ะโอปอโต๊ะโอปอโต๊ะเครื่องเขียนของโอปอมันเป็นไม้นี่เออ มา บายบายโอปอ หนีทุกคน อุ๊ยกดย่ออีกแล้วเบื่อจังเลยเอชอบกดย่อเนี่ย เนี่ยมีบันไดด้วยขึ้นสบายเลยเอาบันไดอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอปอ อย่าบอกว่าหนูขุดบันไดทิ้ง
ไม่ใช่
สวยแล้วด้วยเอาอยู่ของพี่เดีย ไม่ได้อยู่กับของน้องนี่แหละ
นี่ไม่ใช่ของพี่เดียนี่ของพี่เปา
ของพี่เปาพี่เปาก็ไม่ได้สร้างนะโต๊ะเขียนอะ เออของพี่เปาจริงด้วย
หยุด
อ่าฮะตีให้โดนดิ
ไอ้โจรฉันเป็นตำรวจนะ
เออจับไม่ได้ดีแน่จริงอ่ะโอเคทุกคนเล่นวิ่งไล่จับกันแล้วเนี่ยไม่ใช่เอาชีวิตรอดละ โอเคทุกคนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ขอไปที่จุดเกิดก่อนตอนตายจะได้อยู่ที่นั่นพอดี
หยุด ไอ้โจรไอ้โจร ไอ้เตี้ย
เออ อาตีเลยโอเคบ๊ายบายทุกคน
โจร
ไปโอปอออกก่อนเหนื่อยแล้ว